ยามาดะนางามะสะหรือคนที่เราอาจจะรู้จักในชื่อยศชื่อว่าออกยาเสนาพิมุกเนี่ยคุณผู้ชมมีหลักฐานระบุว่าเขาเกิดเมื่อปีคริสต์ศักราช1590หรือพุทธศักราช2133นะครับข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมไทยญี่ปุ่นระบุว่าเขาเกิดในจังหวัดชิซูโอกะประเทศญี่ปุ่นในปัจจุบันที่นี้พอดูจากปีเกิดของเขาเนี่ย พศ2133อันเนี้ยมันเป็นปีเดียวกับที่สมเด็จพระนเรศของเราทรงขึ้นครองราชดังนั้นใครที่เคยเชื่อว่ายามาดะนางมาสะเป็นคนคุมทหารญี่ปุ่น500คนเข้าร่วมรบในกองทัพสมเด็จพระนเรศขอให้เอาความรู้เก่าเนี้ยไปเททิ้งน้ำก่อนได้เลยนะครับเพราะตอนนั้นยามาดะนางมาสะยัง <c oughs> เป็นเบบีอยู่เลยคุณ <c oughs> ผู้ชมออกพระเสนาพิมุกค,คนที่ร่วมรบ กับสมเด็จพระนเรศเนี่ยเป็นคนอื่นนะครับไม่ใช่ยมดะในงามาสะเพราะว่าคําว่าออกยาเสนาพิมุกหรือออกพระเสนาพิมุกเนี่ยเป็นชื่อยศไม่ใช่ชื่อคนนะครับอ้างอิงครับบทความชื่อว่ายมดะออกยาเสนาพิมุกซามูไรแห่งอยุธยาและจุดจบตามข้อมูลประวัติศาสตร์โดยคุณพชรเวศสุขทองเว็บไซต์นิตยาาสารศิละปะวัฒนธรรมพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ